คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ พากันมาดูดวงนะคะ พากันมาดูดวงเรื่องของความรักค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีมังกรค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ พยากรณ์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีมังกรกันเลยค่ะ ว่าดวงดีดีในเรื่องของความรัก ว่าจะเจอคนที่ใช่หรือเปล่า หรือว่าจะมีโอกาสลุ้นในเรื่องของการแต่งงานเกิดขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาลุ้นดูดวงให้กับชาวราศีมังกรกันเลยค่ะ มาดูคำทำนายความรักให้กับชาวราศีมังกรกันเลยค่ะ ได้ไพ่ เดอะสแตนนะคะ ช่วงนี้ความรักของชีวิตคู่ของชาวราศีมังกรค่ะ มีโอกาสที่จะอ่าเป็นความรักที่เข้มแข็งแข็งแกร่ง แล้วก็อ่าเป็นความรักที่เด็ดเดี่ยวนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ความรักของชีวิตคู่ของคุณก็ค่อนข้างแบบว่าเอาแต่ใจนะคะ ค่อนข้างดื้อค่ะ ก็มีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวนะคะ ช่วงนี้นะคะ การใช้ชีวิตคู่ของชาวราศีมังกรค่ะ ค่ะ มาดูคำทำนายความรักของชาวราศีมังกรกันเลยค่ะ ได้ไพ่สี่เหรียญนะคะ ช่วงนี้คนที่เป็นแฟนกันของชาวราศีมังกรค่ะ คุณค่อนข้างที่ ต้องการความ support จากแฟนคุณอย่างมากนะคะ คุณต้องการได้รถ คุณต้องการได้บ้าน คุณต้องการเงินนะคะ ช่วงนี้คุณต้องการสิ่งเหล่านี้จากแฟนคุณมากนะคะ คุณตั้งความหวังกับแฟนคุณมากค่ะ ช่วงนี้นะคะ คนที่เป็นแฟนกันก็ช่วงนี้ก็ตั้งความหวังในเรื่องของเงินทอง ในเรื่องของทรัพย์สมบัติ ในเรื่องของอสิ่งที่ตัวเองอยากได้มากนะคะ จะเป็นไปได้นะคะ ช่วงนี้สำหรับชาวราศีมังกรคนที่เป็นแฟนกันค่ะ ค่ะ มาดูคำทำนายกันต่อเลยค่ะ ได้ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีมังกรคนที่โสดๆอยู่ค่ะ คุณมีโอกาสได้พบรักใหม่นะคะ คุณมีโอกาสได้เจอรักใหม่ค่ะ คุณจะมีความสุขมากในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่โสดๆอยู่ค่ะ คุณได้เจอรักใหม่นะคะ คำพยากรณ์ความรักของชาวราศีมังกรนะคะ ช่วงนี้คนที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันค่ะ คุณค่อนข้างที่จะเข้มแข็ง คุณค่อนข้างที่จะเด็ดเดี่ยวค่ะ ในการใช้ชีวิตคู่ คุณค่อนข้างจะ ดื้อนะคะ ช่วงนี้ค่ะ จะเป็นการที่ คุณจะ ค่อนข้าง เอาแต่ใจตัวเองนะคะ ช่วงนี้นะคะ ส่วน สำหรับคนที่เป็นแฟนกันค่ะ คนที่เป็นแฟนกันนะคะ ช่วงนี้คุณก็ เรียกร้องจากแฟนคุณค่ะ คุณอยากให้แฟนคุณเปย์รถเปย์บ้านออยากได้เงิน อยากได้นู่น อยากได้นี่นะคะ ช่วงนี้ค่ะ คุณต้องการหลายๆอย่างจากแฟนคุณนะคะ แล้วคุณก็มีโอกาสลุ้นที่จะได้นะคะ ช่วงนี้ค่ะ ส่วนคนที่โสดๆอยู่นะคะ เตรียมตัวมีความสุขกับความรักได้เลยนะคะ เพราะคนที่โสดๆอยู่มีโอกาสได้เจอ รักค่ะ จะได้พบรักเกิดขึ้นนะคะ คุณจะมีความสุขกับความรักนะคะ คุณจะได้เจอความรักที่จริงใจนะคะ แล้วก็มีความสุขมากค่ะ พากันมาดูดวงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับความรักของชาวราศีมังกรกันทุกคนค่ะ ขอให้ความรักของชาวราศีมังกรมีแต่ความสุขนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องพากันมาดูดวงด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ